จับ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 คนนี้แม่
จับบ่ จับบักหลาแล้วบักหลาตีพ่อไหม
จับตำรวจแม่
บักหลาตีพ่อไหมบักหลาก็สิ
บอกตำรวจขั้น
ถูกตำรวจจับ
ขั้นขั้นมามาใส่ชุดเป็นตำรวจรับจับจับมาสิเป็นตัวน้อยๆตัวน้อยๆมาสิเป็นตัวมาสิขี่รถมา
บ่
มาสิตำดากตำรวจเลยเอ๊ะตำรวจก็จูนเนี่ย
บ่ บ่
แล้วก็
บ่
ตำตำจนตำรวจจนล้มเลย
บ่ บ่
ตำดากคนนี้น้ำเมียคนนี้ก็
บ่ โอ
หัวแตกตำรวจก็หัวแตกตำรวจคนนี้ก็หัวแตก
้ บ่
ตำรวจสีสีดำก็หัว
บ่บ่
แตกดิหัวแตก้เลย
โอ ยหัวแตกเลย
มายิงปืนใส่ตำรวจเลย
บ่
มาขี่รถบิ๊กไบค์หนี
บ่
เลย
ขี่รถบิ๊กไบค์หนีเลยติ
ตำรวจตำรวจกะ
บ่ โอ
ตำรวจ้กะกะกะขี่ขี่รถรถ
บ่
รถรถใหญ่กับบุคันเมีย
บ่
ขี่บุคันเลยเมีย
ขี่หยัง
ตำรวจเมีย
บ่ เอาล่ะเตะเลยบ่เตะตำรวจเลยติ
อาพิกากะบอกตำรวจไม่มาจับเลยเมีย
บ่ ล่ะแล่นหนีทันบ่ หนีได้
ตำรวจกะกะ ตำรวจ กะเตะอภิ
<laughs>
อภิอภิกะเฮ็ดคนเมียอภิกะกะกะบีบข้างตำรวจพูดเมียเฮ็ดแบบแบบแบบไม่
จักว่า เฮ็ดจั่งใด
แบบแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เมีย
บ่
เฮ็ดแบบตำรวจแบบนี้ตำรวจก็ไปไม่ได้เมีย
บ่
ตำรวจก็ขี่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 รถของตำรวจมาต่ำแม่
บ่
มันก็เอาไปเอาไปกับลมแม่
ตำรวจก็เลย นำบ่ทันบ่ แม่นบ่
ว่าก็เลยนั่งแล้วกัน
จักว่าหยัง
ว่าก็ได้เข้าบ้านเลยเมีย
เว้าเรื่องตำรวจครับ ว่าตำรวจสิมาจับเพิ่น
ว่าก็เลยเข้าบ้านเมียตำรวจก็นั่งมาไปเมีย
บ่
เขาขังคุกด้วยเมียกับเปิดประตูเมียก็ก็เฮ็ดแบบไม่ เฮ็ดแบบแบบแบบ แบบไม่ เดี๋ยวมาเจอ
ล่ะคือออกมาได้
งะกะเฮ็ดแบบนี้เมีย กะเฮ็ดแบบนี้เลยเมีย
<laughs>
กะข้ามไฟ ไฟไฟไฟแล้วก็เห็นตำรวจเมีย
บ่
แล้วก็เล่นหนีจากตำรวจเมียตำรวจก็หันหน้ามาเมีย
บ่ บ่
แล้วก็ก็หนีเมียแล้วก็
บ่
ก็เอาเอาเซฟฟาดตำรวจ
บ่เออขึ้นมานั่งพี่ขึ้นมานั่งพี่ลูก
เมีย ตำรวจก็ตายเลยเมีย
อืม
ตายอยู่หนาเลยเมีย แม่ตายอยู่หนาเลยแม่ที่บอกว่าปิดประตู
อืม อืม บ่
จะผีมา มา
ไส
ผีไหน
สินำมาบ่ หึ
ก็วันนี้
นำมาบ่
มาแล้วตัวนี้ด้วย ตัวนี้ใหญ่นั่น
บ่
ระวังมันรัว กัดมือ
กัดมือบ่ ตำรวจสิมาบ่
ตำรวจมันจับผีแม่ตำรวจก็จับซอมบี้แม่
บ่
ตำรวจ ซอมบี้ก็กัดตำรวจเลยแม่ตำรวจก็เป็นแม่
เอาบายบายก่อน
ตำรวจก็เป็นพวกกันแม่
เอาเอาพ่อซ้ำนี่ล่ะบายบายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบาย